สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาติดตามเจ้า V2 ครับ ถึงไหนแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาติดตามนะครับ ติดตาม ช่างไฟของเราครับ โอ้อุปกรณ์เต็มรถเลยครับ วันนี้ช่างไฟบอกว่าจะเอาให้จบครับ จะจบไหมเนาะ กล่องก็ติดตั้งไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ช้าตรงที่ไล่ระบบครับ ระบบคือคนขับคนเก่านี่เจ้าของเก่าครับ ตัดสายมั่วไปหมด <laughs> เอากลับคืนสู่ระบบเดิมครับ ระบบของมันเอง ยากหน่อยครับนี่ ตัดสายทิ้งไปเยอะเลยครับ สายที่เขาต่อกันใหม่ นี่ มีสายบ้านก็มีครับ สายไฟบ้านครับ นี่ สายพัดลมครับ <laughs> โอ้ อันนี้ไล่สายใหม่ครับ กล่องซ่อมเมื่อวานแล้วครับ เสร็จเมื่อวานแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ สายเซลลูนอยด์ สายความร้อน แล้วก็ นี่ครับ เกจน้ำมันเครื่อง ความดันน้ำมันเครื่อง แกบอกว่าจะเอาให้จบวันนี้ครับ ไม่รู้จะจบหรือเปล่าครับ
ต้องเสร็จที่นัดเด็กไว้เลย เนี่ย
เสร็จไหมป๋า ป๋าบอกว่าเสร็จครับ <laughs> นี่ ช่างใหญ่บอกว่าเสร็จสิ
ถ้ามันไม่เสร็จเราก็เสร็จแล้ววะ
<laughs> อันนี้ออดก็เสียครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวออดใหม่ครับ มีหลายอย่างครับเก็บระบบหลายอย่างครับระบบไฟเนี่ย ระบบสวิตช์ไฟก็ต้องทำครับ เพราะ เจ้าของเก่าเขาตัด มั่วไปหมดครับ ต่อสายไปด้านหลังมั่วไปหมดเลย อันนี้เราจะทำกลับคืนสู่สภาพเดิมครับ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย โอ้เบาะครับดูเบาะ <laughs> เดี๋ยวครับเบาะไม่นานครับเบาะเดี๋ยวก็ได้เบาะใหม่ครับ
ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรต้องมาดูเฉยๆว่าเขาซ่อมรถเสร็จหรือยัง
อยู่สวนเมื่อคืนอีก
ช่างกำลังติดตั้ง ระบบเซลลูนอยด์ครับ
กินต้องมากินให้ดูหน้าดิ กินไกลๆเลยไป
กินให้ดูหน้าเราจะเสียใจ
ไปกินไกลเลย จะไปหรือไม่ไป ไม่ไปผมไปก็ได้
โอ้วันนี้ช่างสีมาครับช่างกุ๊กครับ <laughs> ช่างสีครับ ช่างสีทำสวยครับ
ไปเชิญ
เดี๋ยวให้ดูเพ control ปลั๊กตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ตัว สวิงครับ เวลาสวิงก็ เครื่องจะเร่ง ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ยังไม่ได้ติดตั้งให้ดีครับ เดี๋ยวค่อยติดตั้งให้ดี ลองก่อน เป็นตัวดึงดับครับ เจ้า V1 ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ อะไรเสร็จเรียบร้อยครับเย็นฉ่ำจับใจ
แค่สัมภาษณ์
ตัว V2 ก็ ตัวหน้าจอก็ปกติหมดแล้วครับ ป๋าแกซ่อมกล่องเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวนี้ก็แก้นะ ตัวสวิตช์ไฟนี่เขามาตัดตัวนี้ออกหมดเลย ตัดออกหมดแล้วก็เอาสายไฟบ้านมาเข้ามาข้างในครับ ตัวนี้มันจะผ่านรีเลย์ทั้งหมดครับ สายไฟบ้านเขาจะเอาเข้ามารูเนี่ย <laughs> หรือออกคืนหมดครับ กลับสู่สภาพเดิมทั้งหมด เดี๋ยวก็รอครับไม่นาน อันนี้ ปลานี่น้ำอะไรทำไมมันฉ่ำจังเลย
เอ้ามาไงอีกเนี่ยโอ้มีใครเสกมาให้แล้ว
โอ้ยฉ่ำเลยเนี่ย
โอ้ยน้ำยาล้างสมอง
น้ำยาล้างสมองนี่ล้างหัวเทปด้วยเปล่า
ล้างหัวเทียบด้วย
เสร็จแล้วปะ ใส่เสร็จแล้วนี่ เหลืออะไรอีก
เดี๋ยว
ไอ้ป๋ามีปลั๊กความร้อนไหมล่ะ
ดูก่อนว่าเป็นไง
ครับ โอ้ตรงนี้จะมืดหน่อย เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะลอง กันคลิปหน้านะครับเกือบเสร็จแล้วครับเหลือความร้อน เหลือปลั๊กน้ำมันเครื่องครับ แค่นี้แหละเดี๋ยวจะลองละ ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วกรุณากดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ป๋าล้างคอก่อนครับ <laughs>